เงินที่ดีคือเงินที่ไม่ต้องลงทุนรับสมัครเอเจนต์ไม่โกง 100% สนใจสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่รังนิกไม่ตอบโจทย์4ขั้นตอนพาแมนยูคืนสู่ความยิ่งใหญ่4ข้อยังไม่ตอบโจทย์ หลังปราชัยต่อวูล์ฟแฮมป์ตันวันเลิกคาหลังนะครับมันก็สอบแบบว่าน่าจะเป็นอีกซีซั่นที่แมนเชสเตอร์ทีมยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกต้องลุ้นกันตัวโก่งว่าผลงานของทีมจะออกหัวหรือจะออกก้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าอันดับท็อป 4เพื่อลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้า หาไม่แล้วปีศาจแดงจะสูญเสียรายได้ก้อนโตของพวกเขาหากจบอันดับที่ 4 ของตารางไม่สำเร็จ และเพื่อเป็นการพาตัวเองกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ดังเดิมปีศาจแดงก็สมควรที่จะเดินตามแผนทั้ง 4 ข้อดังนี้นะครับ ขอขอบคุณจากสื่อของเดอะมิเรอร์ 1. แต่งตั้งกุนซือตัวพ่อหลังจบซีซั่นนี้นะครับแมนเชสเตอร์ต้องควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่อีกรอบให้เข้ามารับช่วงต่อแทนรับรังนิกเจ้านายใหญ่ขัดตทัพแม้เจ้านายชาวเยอรมันจะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่างานช้างมากหวังที่จะได้คุมทีมต่อในซีซั่นหน้าแต่เมื่อไม่นานมานี้จอห์นมาทัพผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลของโรงละครแห่งความฝันระบุว่ารังนิกจะคุมทีมจนจบซีซั่นและขยับไปนั่งเก้าอี้เป็นที่ปรึกษาอีก2ปีตามที่ระบุเอาไว้ในสัญญาอย่างแน่นอนอย่างไรก็ดีเชื่อกันว่าลายลักษณ์อักษรในทำนองนี้เป็นเรื่องที่ยืดหยุ่นได้หากเผอิญว่านายใหญ่ชาวเมืองไส้กรอกสร้างผลงานที่ดีได้และทำให้สโมสรมีอนาคตที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าว่ากันตามตรงทีมระดับบิ๊กทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สมควรมีผู้จัดการทีม big name เช่นเดียวกันขณะที่รังนิกเองถูกสื่อบางเจ้าแฉว่า no name จนเกินไปชนิดที่ขุนพลปีศาจแดงบางรายไม่รู้จักมาก่อนเลย และต้องค้นประวัติเจ้านายคนใหม่จาก Google เลยทีเดียวและจากที่ถูกสื่อลือกันว่าอันโตนิโอ คอนเต้และเซเดนินซีดานหลังที่แมนเชสเตอร์ประกาศปลดโอเลกุนนาร์โซชาก็ต้องเป็นผู้จัดการทีมเกรดเอบวกแบบนี้เท่านั้นที่จะชุบชีวิตปีศาจร้ายให้กลับมาสร้างผลงานอย่างน่าเกรงขามได้ว่าถึงซีดานด้วยดีกรีได้แชมป์ถ้วยยุโรปใบโตสุดกับยุโรปซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกเขาจึงเป็นชื่อที่แฟนบอลปีศาจแดงปรารถนาแต่น่าเสียดายที่กุนซือเฟรนช์แมนไม่พิศวาสการหากินในเมืองผู้ดีตัวเลือกนี้จึงไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่สำหรับคอนเต้หลังจากประสบความสำเร็จกับเชลซีก็กลับมาสร้างชื่อในเมืองผู้ดีอีกครั้งกับท็อตแนมฮอสเปอร์โดยคุมทีมยังไม่แพ้ใครนอกจากถ้วยยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกต้องบอกว่าน่าเศร้าใจแทนสาวกเรดอาร์มี่ไม่น้อยที่สโมสรไม่จริงจังมากพอกับการทาบทามกุนซือชาวอิตาเลียนซึ่งไม่เกี่ยงงอนการทำงานในพรีเมียร์ลีกเหมือนกับซิซู ตัดชื่อของคอนเต้ที่ได้แชมป์กับแทบทุกสโมสรก่อนหน้านี้ไปอีกคนเนื่องจากเขามีงานทำแล้วที่กรุงลอนดอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เหลือตัวเลือกอย่างเอริกเทนฮากกุนซือทีมอาจักซึ่งประกาศเลยว่าเขาพร้อมที่จะไปรับงานในต่างแดนดูสักตั้ง แต่ที่แน่ๆดูเหมือนปีศาจแดงสนใจมาริชิโอโปเบชโนมากที่สุดและจำเป็นจะต้องรอการเจรจากับพอร์ตดูอีกทีหลังจบซีซั่นนี้เผื่อว่าปารีสแซงต์แชร์แมงจะใจอ่อนยอมเปิดทางให้กุนซือชาวอาร์เจนตินากลับย้ายเข้ามาสู่เมืองผู้เดทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพราะการจะขับเคี่ยวกับทีมที่มีเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปกูดิล่ากุมมือเหงียนอยู่ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อแมนเชสเตอร์ก็จะต้องได้ตัวผู้จัดการทีมขั้นเทพนำทีมหวนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งเท่านั้นนะฮะ 2. บริหารสัญญากำจัดแข้งส่วนเกินแต่ไหนแต่ไรนะครับแมนเชสเตอร์ก็ไม่เคยได้ชื่อว่าเป็นนักขายที่ดีอยู่แล้วเนื่องจากมักจะซื้อนักเตะในราคาที่แพงเกินจริงแต่ต้องปล่อยตัวออกไปแบบขาดทุนอยู่เสมอ อาจเป็นเพราะด้วยความมั่งคั่งกระเป๋าหนักที่ทำให้ปีศาจแดงถูกโกงค่าตัวนักเตะจากทีมอื่นๆแต่ในขณะเดียวกันก็น่าประหลาดใจในการบริหารของทีมของพวกเขาที่ปล่อยให้นักเตะหลายตัวหลายรายจะหมดสัญญาและอาจจะต้องย้ายออกไปแบบฟรีๆทั้งปอบา เจสซี่ลินการ์ดเอนิสันเคลนี่และฮวนมาต้าซึ่งเหลือสัญญากับทีมจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับอองโตนี่มาเซียลก็หวังที่จะย้ายออกในเดือนนี้หลังจากได้ลงสนามน้อยนิดเต็มที่แต่อาจจะถูกสโมสรปล่อยออกไปแบบยืมตัวแทนก่อนที่จะขายขาดขณะที่ในรายของเจสซี่ลินการ์ดพวกเขาก็ไม่คิดขายทิ้งตั้งแต่ปีก่อนในยุคของโอเลกุนนาร์โซชาซึ่งเป็นการสร้างความหวังลมๆแล้งๆให้กับทั้งทีมและตัวนักเตะที่ไม่ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกให้กับต้นสังกัดมานานเกินกว่า 2 ปีแล้วโดยสำหรับฟิลจอนแม้จะกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากหายหน้าหายตาไปนานถึง 708 วันแมนเชสเตอร์ก็สมควรพิจารณาให้ดีว่าพร้อมปล่อยถูกเขาออกไปในเดือนนี้หรือไม่หากมองว่าเซนเตอร์ฮาฟจอมเฟฟ้าไม่น่าจะยืนระยะและโชว์ฟอร์มเทพได้อย่างต่อเนื่อง ถ้ายังจำกันได้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ปีศาจแดงลงทุนก้อนโตอีกรอบถึง 130 ล้านปอนด์ดึงอารอนวานปิซากาและแฮร์รี่มิกวายเข้ามาเสริมแผงหลังจากคริสตัลพาเลซและเลสเตอร์ซิตี้รวมทั้งดานิเอลเจมส์ปีกของสวอนซีแต่จนถึงในวันนี้แบ็คขวาในวัย 24 ปีก็ยังเล่นไม่ได้ถึงระดับพรีเมียร์ลีกเลยและโชว์ฟอร์มแย่อีกตามเคยในเกมที่แพ้วูล์ฟแฮมป์ตันกับการโยนบอลสเปะสปะไม่เข้าเป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวและน่าจะเสียตำแหน่งตัวจริงกับดิโก้ดาโลอีกรอบ โดยสำหรับเอริกเบยี่หากไม่มีใครเจ็บและติดโทษแบนเขาก็ไม่มีแววถูกเรียกใช้บริการซึ่งก็ไม่ต่างอะไรกับดอนนี่ฟานเดอเบกกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์ซึ่งแสดงเห็นว่าปีศาจแดงมีขุมกำลังที่มากมายมหาศาลเกินไปแล้ว 3. เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ที่ใช่ เจดันชันโชนะครับมีอายุ 21 ปีและอาจจะแก้ตัวแทนเขาได้ว่ายังต้องใช้เวลาให้กับเขาอีกสักพัก แต่ใครจะไปรู้ว่าบางทีอดีตสตาร์ของทีมปรีซิลมุนอาจล้มเหลวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกับกรณีของเมมฟิสเดปายก็ได้ และในรอบหลายปีที่ผ่านมาดูเหมือนแมนเชสเตอร์จะคว้านักเตะแบบผิดฝาผิดตัวมาซะเยอะไม่เหมือนเมื่อครั้งที่พวกเขาฉุดดิมิทาเบอร์บาตอฟเข้ามาเสริมทัพซึ่งแม้หัวหอกบัลแกเรียอาจจะเชื่องช้าแต่เอาเข้าจริงๆมันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการค้าแข่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่อย่างใดเมื่อพูดถึงการเซ็นสัญญากับนักเตะดูท่าว่ารังนิกน่าจะเหมาะกับบทบาทที่ปรึกษาของแมนเชสเตอร์มากกว่าที่จะคุมทีมเองเพราะเท่าที่ผ่านมาเขาตาแหลมไม่เบาดังนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าแม้จะเซ็นสัญญาพ่อค้าแข้งรายไหนเข้ามารายนั้นมักจะโด่งดังได้ดิบได้ดีไปซะหมด ไม่ว่าจะเป็นโยชูคิมเมดดาโยอุปาเมคาโนอิบราฮิมาโกนาเต้ดาวิดอาลาบา ดามบีเกตามาเชลซาบิเซอร์ซาดิโอมาเน่โรเบโตเฟอร์มิโนติโบเวนเนอร์และเออร์ลิงสปลอสฮาแลนด์เป็นต้นเห็นอย่างนี้แล้วนะครับไปแสดงคงพอมองออกว่าการเซ็นสัญญากับนักเตะสำคัญกว่าเรื่องแท็กติกเป็นแบบไหนๆอย่างไรก็ดีปัญหาของแมนเชสเตอร์ในขณะนี้ก็คือแดนกลางซึ่งพวกเขาหาพ่อค้าแข้งชั้นดีที่มีคุณภาพมาช่วยยกระดับในการครองเกมให้เหนือกว่าคู่แข่งให้ได้เหมือนที่ทีมชั้นนำชั้นยอดหลายทีมให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งไม่เช่นนั้นคนที่เดือดร้อนที่สุดย่อมหนีไม่พ้นดาบิด เดเคอานักทวารจอมแบกประจำถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นเองนะฮะ 4. ผู้นำที่แท้จริงในเกมฟุตบอลสมัยใหม่กัปตันทีมฟุตบอลอาจเปลี่ยนไปไม่ใช่กองหลังจอมเก๋าหรือนายทวารที่คอยตะโกนโวกเวกสั่งการลูกทีมเหมือนยุคก่อนอีกต่อไปแล้วแต่ไม่ว่าอย่างไรฮาร์รี่ แม็กไกวร์ก็ยังถูกมองว่าได้รับปลอกแขนเร็วเกินไปอยู่ดีหลังย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาได้ไม่นานเท่าไหร่นักยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ถูกมองว่าไม่มีสง่าราศีของความเป็นผู้นำอีกด้วยแต่บางที่ในฐานะเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของทีมชาติอังกฤษอาจเอื้อให้แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้รับบทบาทสำคัญกับทีมไปสดากระทั่งเจ้าตัวนะครับล้มเจ็บพลาดเกมบู๊กับวูล์ฟแฮมป์ตันข้อถกเถียงจึงเกิดขึ้นทันทีว่าใครสมควรได้สวมบทเป็นกัปตันทีมดังกล่าวหากว่าแมนเชสเตอร์จะมีการปรับเปลี่ยนกัปตันทีมอย่างถาวรเหมือนที่หลายเสียงให้ความเห็นชอบว่ากองหลังอังกฤษไม่คู่ควรสักเท่าไหร่นักสำหรับรัฐรังนิกเขาเลือกให้คริสเตียโนโรนัลโดทำหน้าที่แม้ดาบิด เดกาซึ่งเคยอยู่กับทีมมานานที่สุดได้รับการพิจารณาเช่นเดียวกันแม้บางรายบางเสียงชี้ว่าราฟาเอล วารานเหมาะสมแต่ดูไปแล้วมันอาจคล้ายกับกรณีของแม็กไกวร์ที่ได้รับตำแหน่งกัปตันทีมเร็วจนเกินไปหลังเพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้ไม่นานพอ ต่อปอกแขนชิ้นสำคัญนี้พอลอินอดีตมิดฟิลด์ทีมแมนเชสเตอร์ลงความคิดเห็นว่าถ้าเป็นเขารังนิกจะเลือกให้สกอตต์แม็กโทมิเน่รับภาระไม่ใช่ดาบิด เดกาหรือคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งไม่มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงดังนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าออกอารมณ์บ่จอยบ่อยครั้งหลังที่ทีมมีผลงานไม่เข้าเป้าและเดินออกจากสนามในทันทีโดยไม่คิดปรบมือกับแฟนๆหลังจบเกม ว่าถึงสกอตต์แม็กโทเนียตัวเลือกของพอลอินยิ่งไม่เข้าท่าเข้าไปใหญ่เพราะลำพังกองกลางเลือดวิสกี้เล่นให้ดีอย่างต่อเนื่องให้ได้ก็ลำบากแล้วหลังระเบิดฟอร์ม Man of the Match กับเบิร์นสลีย์แต่ก็มาโชว์ฟอร์มห่วยกับวูฟแฮมตันและในที่สำคัญจากการโหวตเสียงของสาวกเรสอาร์มี่เองไม่มีใครเห็นด้วยกับพอลอินเลยเนื่องจากเสียงส่วนใหญ่ชี้ว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่ CR7 ได้รับภาระดังกล่าวแต่ก็นั่นแหละครับความจริงก็คือทีมที่ดีสมควรมีนักเตะที่สามารถเป็นผู้นำร่วมกันได้แบบยกแผงโดยไม่จำเป็นจะต้องมีปลอกแขนหรือว่าปลอกคอสวมใส่เลยสักนิด และอย่างที่เห็นแมนเชสเตอร์ปราศจากคุณสมบัติข้อนี้เพราะไม่ว่าจะกี่นัดต่อกี่นัดพวกเขาก็ถูกกูรูรมตำหนิถึงการแสดงภาษากายที่ไม่เข้าท่าเอาเสียเลยเป็นเพราะมันสอนให้เห็นว่าพวกเขาไม่มีสปิริตใจนักสู้ได้แต่เดินก้มหน้าก้มตาคอตกตีสีหน้าหดหู่หลังมีผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังหรือประสบความปราชัยไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้นหรือว่ากระเฮี้ยนกระหือรือเลยสักนิดไม่ว่าพวกซีเนียร์หรือว่านักเตะหนุ่มถึงเป็นกันอย่างนี้ต่อไปทั้งทีมเยอะแยะเหมือนกันหมดทั้ง11ชีวิตการที่จะให้ใครเป็นกัปตันทีมมันคงไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมาอย่างแน่นอนนะฮะ